ใช่นะเมื่อวานมีประชุมนักวิเคราะห์นะคะ ก็เอาว่า สาม เรื่องหลักละกันเดี๋ยววันนี้อัปเดตนะคะ อันแรกก็คือสิ่งที่ M ปรับกลยุทธ์มา มีผู้บริหาร Gen สอง นะคะ รุ่นลูกเข้ามาช่วยกับ Gen หนึ่ง ในการบริหาร เราได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของ M นะ เหมือนที่เราอัปเดตกันมาอยู่เรื่อยๆนะคะ ในช่วงเรียกว่า สาม เดือนที่ผ่านมาค่ะ เราเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่มิถุนายนนะคะ มิถุนายนมีการออก เอ็ม เค Buffet ก็มีการเปลี่ยนสาขาของ เอ็ม เค ทั่วๆไปที่เราเห็นกันนะคะ ทำโปรโมชั่นบุฟเฟ่นะคะ สองเก้าเก้า ช่วงแรกออกมาเรียกว่าเดือนแรกนี่ same store sales growth บวกเลยค่ะ จากลบลบลบมาเนี่ยมาเดือนมิถุนายนบวกขึ้นมาเลยเป็น เก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าทั้งไตรมาสสองเนี่ยยังติดลบอยู่นะคะ พอเข้ามาเดือนกรกฎาคมสิงหายังไปได้ดีค่ะ แต่ก็ต้องบอกว่า เอ่อ เดี๋ยวนี้อาหารก็เป็นแบบแฟชั่นเหมือนกันนะ เวลาโปรไหนที่เราไปลองแล้วเนี่ยมันก็อาจจะเบื่อพอไปทานหลายๆที่แล้วเบื่อนะคะ เพราะฉะนั้นกระแสมันก็เริ่มเบาลงค่ะ พอเบาลงเนี่ย เอ็ม เค ด้วยความที่เขาเป็นเป็นเจนใหม่แล้วอ่ะก็มีการปรับกลยุทธ์ได้ค่อนข้างเร็วนะคะ ก็ปรับมาเรื่อยๆค่ะ จนล่าสุดเนี่ยเพิ่มเมนูนะคะ จาก สิบเก้า เมนูเดิมก็มาเป็น ยี่สิบเก้า เมนู แล้ว สิบ เมนูที่ add เข้าไปเนี่ย แต่ไปนั่งดูจริงๆไปทานมาแล้วด้วยค่ะ แต่ว่ามันจะเป็นเนื้อซะเยอะนะ แล้วก็เป็นเนื้อหมู เป็นคุโรบุตะ เป็นสันคอ แต่ว่าตอบโจทย์เลยกับคนรุ่นใหม่นะคะ แล้วก็ทางบริษัทเนี่ยก็มีการขยายโปรโมชั่นไปจนถึงสิ้นปีแล้วค่ะ ไม่ต้องมาต่อทีละเดือนเดือนเดือนนะ เอาถึงสิ้นปีไปเลย เมื่อวานใน meeting อ่ะผู้บริหารพูดคำหนึ่งบอกว่าทำบุฟเฟ่ต์เนี้ยดีกว่าไม่ทำ ดีกว่าไม่ทำก็คือ หนึ่ง ดึง traffic ได้นะคะ แล้ว segment ที่เขาขยายเนี่ยจากเดิมต้อง สามสิบห้า สี่สิบห้า up อันนี้กลุ่มลูกค้าเดิม อันนี้ก็ยังมาได้อยู่ค่ะ ก็ไม่ได้มี cannibalize ไม่ได้ย้ายลูกค้าหรืออะไรกันนะคะ กับอันที่สองก็คือดึงลูกค้าใหม่ๆที่เด็กลง ตอนนี้ก็เป็นอายุ ยี่สิบหกถึงสามสิบห้า นะคะ ก็ได้ลูกค้ากลุ่มนี้เนี่ยเข้ามามากขึ้นค่ะ แล้วเวลาเข้ามาเขาไม่ได้มาลองทีเดียว เขาก็มีถ้าถ้าคุณผู้ชมได้ไปทานเนี่ยก็จะเห็นว่าพนักงานก็จะชอบมาถามนะมีบัตรสมาชิกหรือยังคะ เวลาทำ member เนี่ยเขาจะดูได้ค่ะ คือเก็บเป็น record ได้นะว่าใครมาใช้บริการซ้ำไหมใครชอบทานแบบไหนนะคะ เพราะนั้นเขาก็จะเห็นว่ามี repeat ค่ะ มีลูกค้าที่มา repeat ซ้ำ เขาเก็บเขาเก็บตัวเลขมาเนี่ย สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ลูกค้า หนึ่งร้อย คนที่เข้ามา สามสิบเอ็ด คนจะเข้ามาทานซ้ำนะคะ เพราะนั้นอันนี้ก็เป็นตัวเลขที่ถือว่าได้รับการตอบรับที่ดี พอดึง traffic ได้มาแล้วเนี่ย ฝั่งต้นทุนก็ manage กันไปค่ะ พอมีหลายๆแบรนด์มากขึ้น มี เอ็ม เค เอ็ม เค Buffet Bonus ก็มา ก็มีอำนาจการต่อรองในเรื่องของวัตถุดิบที่มากขึ้นนะคะ อันนี้ เอ็ม เค ก็ทำควบคู่กันไปค่ะ แต่สิ่งที่ได้มามากกว่านั้นก็คือเรื่องของการ leverage ตัวต้นตัวค่าใช้จ่ายคงที่ ไหนจะค่าเช่า ไหนจะค่าคน ที่ถ้าลูกค้าไม่มาเนี่ย ยังไง เอ็ม เค ต้องจ่ายอยู่แล้วนะคะ เพราะนั้นพอลูกค้าเข้ามามากขึ้นเนี่ย มาช่วยกันเฉลี่ยต้นทุนค่ะ ก็ทำให้ตัว เอส จี แอนด์ เอ to Sales ของเขาเนี่ยปรับตัวลดลงดีขึ้นนะคะ Gross Margin หรือว่าอัตรากำไรขั้นต้นของจะบุฟเฟ่หรือจะโบนัสก็ตามเนี่ยมันสู้ เอ็ม เค เดิมไม่ได้อยู่แล้วค่ะ เพราะว่าต้นทุนอาหารจะสูงขึ้นนะจากการที่คนทานมากขึ้นนะคะ แต่พอมาได้ leverage ตัวตัวค่าใช้จ่ายที่เป็น fixed cost ตัวเนี้ยได้มากขึ้นทำให้ net margin แต่ว่าไม่ได้ต่างกันมากอะอย่างตารางที่นิกอ้อยดู อันนี้เทียบให้ดูค่ะ ระหว่าง เอ็ม เค กับโบนัสสุกี้นะ ถ้าสาขาโบนัสสุกี้จะใหญ่กว่าจำนวนที่นั่งมากกว่านะคะ แต่เงินลงทุนต่ำกว่า ถ้าเป็นเงินลงทุนต่อตารางเมตรเนี่ยจะถูกกว่า อันนี้ต้องโฟกัสเลยเพราะว่าบุฟเฟ่ margin น้อยกว่า à la carte นะคะ แล้วก็ตัว gross margin อย่างที่บอกว่าน้อยกว่าเนี่ยใน assumption ที่แต่ใช้มีการปรับประมาณการ เอ็ม เค นะคะ ถ้าเป็น เอ็ม เค เดิมเนี่ย gross margin หกสิบถึงหกสิบห้า อันนี้เฉลี่ยบุฟเฟ่ลงมาแล้วด้วย ถ้าไม่มีบุฟเฟ่เลยเนี่ยต้อง หกสิบหกถึงหกสิบเจ็ด นะคะ ส่วนโบนัสสุกี้อันนี้เอาให้เท่าเพื่อนค่ะ ประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็พอเป็น net margin ลงมาเนี่ยของโบนัสสุกี้อาจจะต่ำกว่านะคะแต่ทำไว้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ตอนแรกนึกว่าจะใกล้ๆกับลักกี้เพราะลักกี้เขา สิบเปอร์เซ็นต์นะคะ แต่เมื่อวานถามผู้บริหารแล้วแกบอกว่าน่าจะเป็นเลขตัวเดียวเอาไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวรอ roll out คือขยายสาขาให้ได้เยอะๆก่อนนะคะ อันนี้ก็เลยทำแบบ conservative ค่ะ ใช้โบนัสสุกี้ net margin ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์อันนี้เป็นตัวเลข assumption ของเรา เอาว่าณปัจจุบันเนี่ยผลตอบรับของ เอ็ม เค Buffet ดีนะคะ ดึงให้ same store sales growth quarter สาม เป็นบวกแล้วค่ะณตอนนี้ สอง เดือนเนี่ยบวกอยู่ประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์แล้วมันก็อาจจะดูสิงหาดูแผ่วๆบ้าง แต่กันยาค่ะที่พอเริ่มใส่เมนูใหม่เข้าไปเป็น ยี่สิบเก้า รายการเนี่ยยอดเริ่มกลับมานะคะ เพราะนั้นเดี๋ยวเราดูกันยากัน ถ้า Same Store Sales Growth ยังบวกได้ ก็จะค่อนข้าง confirm ภาพว่า Same Store Sales Growth ในไตรมาส สาม เนี่ยที่เป็น low season แบบเนี้ยอาจจะพลิกมาเป็นบวกได้ครั้งแรกในรอบ แปด ไตรมาส แล้วก็สวนร้านอาหารคนอื่นๆนะคะ ถ้าว่าปัจจุบัน คิว สาม นี่ เอ็ม เค ดูดีสุดเลยค่ะ ในแง่ของ Same Store Sales Growth นะที่กลับมาบวกแล้วนะคะ แล้วก็แผนเอ่อ เอ็ม เค Buffet เมื่อกี้บอกแล้วว่าทำถึงสิ้นปีนะคะ ส่วนปีหน้าค่อยว่ากันว่าจะต่อไหมก็คงแต่ว่าน่าจะต่อแหละพอทำแล้วคนชอบนะ แล้วก็ดึง traffic ได้ก็อาจจะต่อไปนะคะ ส่วนอีกอันนึงโบนัสสุกี้เนี่ยวันนี้เลยเนี่ยมี สอง สาขานะคะ มีสระบุรีสาขาแรก แล้วก็ชัยนาทเพิ่งเปิดไปเมื่อปลายเดือนที่แล้ว แล้วเดี๋ยวสาขาที่ สาม จะมากรุงเทพแล้วค่ะ สาขาในกรุงเทพอันแรกจะเป็น Little Walk ค่ะที่รามคำแหงนะคะ ถ้าคุณผู้ชมคนไหนอยู่ใกล้เนอะก็น่าจะได้ลิ้มลองโบนัสกันนะคะ ก็เริ่มขยับเข้ามาแล้วค่ะ แล้วก็เมื่อวานเนี่ยผู้บริหารบอกว่าปีนี้ ช่วงครึ่งหลังเนี่ยจะเปิดโบนัสให้ครบ สิบ สาขา location เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ จะขยายไปแต่ว่าปีนี้ได้ละสิบนะคะ ปีหน้ายังไม่ได้ให้เป้ามาค่ะ ก็อยู่ระหว่างออรอดูในแง่ของผลงานก่อนนะคะ กรุงเทพเป็นยังไงต่างจังหวัดเป็นยังไง ปีหน้าจะไปได้เท่าไหร่ แต่ว่าสำคัญก็คือเรื่องของ location แหละอาจจะหายากหน่อยนะคะ ก็ต้องไปดูทำเลที่เหมาะทั้งไซส์ที่ได้ด้วย แล้วก็ค่าเช่าที่ราคาถูกลงด้วยนะคะ แล้วก็อาจจะต้องไม่ต้องไม่แบบทับลายกับคู่แข่งมากอ่ะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ location แต่ถ้าเอาศักยภาพในการขยายหรือว่าเม็ดเงินหรือทรัพยากรในการขยาย อันนี้สบายมากค่ะ แต่เคยเห็น เอ็ม เค ขยายสาขามากสุดต่อปีนะ ปีละ สี่สิบ นะเพราะฉะนั้นถ้าปีหน้าโบนัสบอกจะไป สี่สิบ ก็ไม่แปลกใจนะคะ ต่อเป็นว่าปัจจุบันด้วยความที่ management ทางผู้บริหารยังไม่ได้ให้เป้ามา ตัวเลข assumption ที่เราใช้เนี่ยแต่ใช้ปีนี้ สิบ นะ แล้วก็ปีหน้าขยายเพิ่มอีก ยี่สิบ ค่ะ ก็จะเป็น สามสิบ สาขาสำหรับโบนัสสุกี้ แล้วก็ปี สองพันยี่สิบเจ็ด ก็ให้เพิ่มไปอีก ยี่สิบ นะคะ ก็จะกลายเป็น ห้าสิบ สาขา ก็ว่าเพิ่มปีละ ยี่สิบ ไปละกัน เป็นแบบกลางๆที่ เอ็ม เค สามารถทำได้ตกไตรมาสละ ห้า สาขา คิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรนะคะ ภาพประมาณนี้ เพราะนั้นตัวเลขเนี่ยก็มีการ ปีนี้เอาไว้เหมือนเดิมนะคะ ปีนี้จะจบปีแล้วโบนัสไม่ได้ช่วยอะไรมาก ครึ่งหลังที่กำไรจะฟื้นเนี่ยจะต้องมาจาก เอ็ม เค Buffet แล้วโบนัสจะไปช่วยปีหน้าค่ะ ปีนี้แต่ทำไว้เหมือนเดิมคือกำไรติดลบ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะคะ แต่ก็ผ่าน bottom ไปแล้ว ปีหน้าตอนนี้ที่ทำเนี่ยทำโตอยู่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ กำไรจาก หนึ่งพันหนึ่งร้อย จะขึ้นมาเป็น หนึ่งพันสี่ร้อย นะคะ มีโบนัสสุกี้ด้วย สามสิบ สาขานะ แล้วก็มี เอ็ม เค Buffet ที่คิดว่าต่อโปรนะคะ ก็ margin อะไรลงอะค่ะ แต่ว่ารายได้จะเติบโตได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็ปีหน้าก็เลยทำตัวอยู่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามปีเนี่ยมองกำไรโตอยู่ สิบแปด ต้องมีโบนัสสุกี้มาช่วยด้วยนะคะราคาเป้าหมายปรับไปใช้ปีหน้าค่ะ ให้ สามสิบเอ็ด บาทนะคะ ขยับ พี อี ขึ้นมาเป็น ยี่สิบ เท่า ของเดิมกดเขาไว้ใช้ สิบห้า เท่า ถ้า พี อี เฉลี่ยของ เอ็ม เค เลยนะ ห้า ปีต้องมี ยี่สิบสี่ เท่า แต่ว่า ยี่สิบสี่ มันเป็นช่วงเวลาดีๆของเขาอะค่ะ ณ ปัจจุบันน่ะกำไรเขาเคย New High สองพันหก ปี สองพันสิบเก้า เนอะ วันนี้เราคุยกันแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เพราะนั้นยังห่างไกลจากจากไฮเดิมมากนะคะ ก็คงทยอยทยอยฟื้นตัว เราก็เลยปรับใช้ พี อี ยี่สิบ เท่านะคะ ก็จะลบประมาณ ศูนย์จุดห้า เอส ดี ยังมีความ conservative อยู่ค่ะ แต่ก็ต้องให้พรีเมียมคนนิดนึงในเรื่องของการที่เขาจะกลับมา growth แล้วนะคะ หลังปรับกลยุทธ์ หลังเริ่มเห็นอะไรต่างๆ เริ่มกลับมา growth ได้ อันนี้ก็เราชอบมากขึ้นนะคะ ผลบวกของการปรับกลยุทธ์เราเริ่มเห็นนะคะ เรื่องของ แผนเริ่มมีความชัดเจนมากขึ้น แต่เดี๋ยวดูปีหน้ากันว่าจะเป็นยังไง ฝีไม้ลายมือความสามารถไม่ได้ห่วงเลยค่ะ แต่คิดว่าเขาทำได้อยู่แล้ว เรื่องของคุณภาพ เรื่องของ service อะไรต่างๆ ฐานะทางการเงินแข็งแรงมาก วันนี้มีเงินสดในมือ หกพันห้าร้อย ล้านนะคะ คิดเป็นต่อหุ้นเนี่ย เจ็ด บาท วันนี้เราซื้อหุ้น เอ็ม เค ยี่สิบสามบาทหกสิบ เนี่ย เป็นเงินสดอยู่ เจ็ด บาทนะคะ แล้วก็ไม่มีหนี้เลยค่ะ หนี้ส่วนใหญ่ที่มีในงบจะเป็นหนี้สัญญาเช่านะ เพราะว่าร้านอาหารของเขาจะเป็นจะเป็นการเช่านะคะ ก็จะเป็นเรื่อง lease เป็นหลักเอ่อ dividend yield ก็ปีละประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ แต่เขาจ่ายปีละ สอง ครั้งนะคะ เพราะฉะนั้นฐานะทางการเงิน dividend yield ไม่ได้มีอะไรที่ต้องน่ากังวลค่ะ ก็รอดูเรื่องของการเติบโตนะคะ เรื่องของ growth เรื่องของการแข่งขัน การปรับกลยุทธ์ ตามใดที่ยังเห็นเขาขยับตัวอยู่หน้า Facebook นะ หรือว่าเราเป็นลูกค้าเนี่ย อันนี้เราก็จะพอที่จะ track ผลประกอบการของเขาไปได้นะคะ จากสิ่งที่เราเห็นก่อน แล้วก็เราก็ค่อยมาดูตัวเลขกัน ราคาเป้าหมายก็ สามสิบเอ็ด บาท พอมันมาทรงแบบนี้แล้วเลยต้องเลือกเป็น top pick ค่ะ ก็เลือกเป็น top pick ของกลุ่มร้านอาหารค่ะ ตอนนี้ก็ชอบมากสุดถ้าในกลุ่มร้านอาหาร ค่ะ
ครับผม แซงหน้า มากุโระมาแล้วใช่ไหมพี่ต่าย
เออแซง อันนี้ต้องแซงหน้าแล้วเพราะว่าของมากุโระเขาขึ้นมาดีแล้วค่ะ ตอนนี้ก็รออยู่ข้างบนนะในแง่ของผลประกอบการนะคะ แต่ เอ็ม เค นี่อยู่ข้างล่างมาเลยอ่ะกำไรพันหนึ่งเนี่ยเพิ่งจะไปพันสี่พันหกเองยังห่างไกลจากของเดิมอีกมาก ก็เลยรู้สึกว่ายังมี
ครับ
upside ที่ไปได้ต่อ ค่ะ
โอเคครับ